เขานี่สีแจ่มเจ้า ผุดพองท้องประกาย สะอาดใจพระไม่เบียคอยเดินพัน ยาม ยามเมื่อเวลากายสายมาแดดอ่อน นางโคจรลวงลำถึงกำวัดดวง กับทั้งพวงหนุ่มน้อยสาวสาลาวัน ดูเจอฉันงามงดเลิศวิไลใส แย้ม ไผกะแนมดูหน้าแพงตาที่พนี ดูว่างามตลอดสิ้น สาวน้อยหนุ่มข้างน้อย นี่น้อง
อ๋อ
แต่ยกโป้เอ้ยโจโจ้
อะไรน้องลา
เบิ่งดูมื้อนี้ คนบ้านเฮาคือมาวัดหลายแท้เอ้ย
เพิ่นบ่มีเวียกหรือไดบุ
อ่า
เมืองได้หละเอ่ยให้บาทเฮามีแต่ผู้หน้าตาสวยสดงดงาม
เออ
ผู้หญิงกะสวยผู้ชายกะหล่อ
เออ
โดยเฉพาะ เก๋น้อย
แต่ว่า แต่ว่าเก๋น้อยเป็นไงกูถามเนี่ยทางไปมองเห็นงานกับทางไปร้านเสริมหูดังนี่มันไปมองได้หลายกว่า
ถ้าไปโรงเรียน
โดยเฉพาะยอดกาโตนี่บ่มีมองเสียแต่หนามึงน่ะ เห็นมากจะได้คือหมากระเป๋าคือเก้าหนึ่งร้อยบาทขอบคุณค่ะ
เอาแบบนี้บ่ได้เด้นี่
โอ้
ขอได้แล้วใช่ไหม
ได้บ่ เอากระตามาใส่ไว้โลด เอากระตาไว้เขียนซื้อไว้ว่างไว้
ขอบคุณมาดามโอ๊ตนะคะที่สั่งน้ำคุณขอบคุณมาดามที่นี่นะคะ
มึงแจกเยอะมึงมาเล่นไพ่ให้คนละพันคนละพันงงมาก
พี่ไอ้โก้
เออ
เจ้ามีแผนในอย่างก็ไปโจโจ้มานี่
นั่น อีปอบเถ่าเอ้ยกูบอกหลายทางหลายหนละมาวัดมาบ้านน่ะ เขาจะไปหากินกี่แห่งจะบอกว่าเล็กน้อยมันจะหูจักกันดิ
โอ้ยแห้งแหกมันเลย มันบ่เป็นผีกระสือเลย
เพราะมันจะเป็นหมาได้ล่ะ
กูว่าได้ว่าจังเด็กกูคิดไปซื้อ
คือว่าจะสิริหลาด้วยสิผ้าน้องๆนี่ไปแต่งเรื่องไฟซอยเพิ่นจะได้ใหญ่บา
จ้า
ให้มุ้เจ้าถ่ายดีแล้วล่ะเด้อ
จ้าน้องมาอยู่เด้อเจ้านั่นน่ะ
จ้าเอ้ย
จ้า
ไปเอ้ยโซกโซกมันมันเด้อ
มึงนี่พอตั้งก็เจ็ด
แม่นยังล่ะเอ้ย
เจ็ดกลม
ไป
อะไรดีมากบตั้งก็เจ็ด
ขอบคุณพี่ลี่ขอบคุณพี่โอ๊ตด้วยนะคะ เอรุชนา
ไหนล่ะ
อันข้าวเรายางไปเล่นมองพุ่นดีบ่เอ่ยคนส่งหลายๆเป็นแต่อันม่วนแหมพุ่นอ่ะพุ่นอ่ะ
ไปเรียนน้ำเอลี่บ่
เอาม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 าไอ้สิข้าไปเล่นผู้สาวเพิ่นว่าผู้สาวบ้านเฮานี่อีแต่ผู้งามมันบ่ได้เฮ็ดตองแต่งนี่ละอ้ายม่วนหลายแห้งมื้อนี้อ่อนซ้อนเด้อเอ้าไปละบาดนี้มาขึ้นรถจนาดแท้เป็นรถจนาดก่อนผู้สาวอ้ายเด้อนะ
เบิ่ง
โอ้ย
รถจนา นุชนาได้ยินอายองอาจบ่โอ้ยโบกมือในบาดผู้ใดมาบัด
ผู้ใดไม่เอ๋ไว้ไว้
ได้ยินอายองอาจบ่มาคุยกับอายองอาจกันได้บ่
องอาจ ไม่อยากขึ้นมาเอะอะไว้ไว้ในวัดในว่าเลย
หาว่าไว้หมองไหนเว้าดีๆได้อเด้
เข้ามาดีแหละ
สิพาไปใส่
เมื่อบ้าน
เอาเมื่อจังไหนอายก็ได้บ่
เอา มันสิคำแล้วแม่เนาะ
แม่นสิเมื่อบ้าน
พ่อคำเดือดเขาเป็นหยังดอกอย่าให้องอาจสิส่งกันได้ตัว
ต่อ
เอาคือบอกว่ามวนถึงผู้สาวนี่ เออ บางก่อนเยาวเลศหน่อยนุชนาถผู้ลือโฉม สายตาคนคนงามบ่าวพี่ชายสิตายดิน
ตายโลด
เบิดแผ่นดินแดนผืนทุ่งสถานบ่เทียมทอโฉมละออุ่นอ่อมใครหวังความอยากห่วมนอน
ดีเด้อสิว่าความนอนหยัง
เอาก็บอกว่ามวนแสดงว่ามักซ่าดีเลยนี่
มักซ่ามักรุนแรง
เออ ลมหนาวๆจังสิให้อ้ายก่อนได้เป็นนุชนาได้คิดฮ
หนีแล้วบอกว่าหนีเดี๋ยวนี้ บอกให้เดี๋ยวนี้นะ ทำไมเห็นทุเรศหักเนาะ
เอา
เห็นว่าเป็นลูกกับนั่นเป็นอย่างไรบ้างฮะ
เอาเว้ย
แสนทุเรศเจ้าหายใจใจถอยใจดี เสียศักดิ์ศรีของคนมาเห็นตนบ่มีค่า เบิดปัญญาและคำเบารักหรือเบาคือบ่ซัก
ก็ว่า
เจ้าของที่ยังมีหวังให้เป็นสั้นและบัดนี้หนีไปพุ่นกระยางมาก
เอาผ้า
เนี่ย
ฟังเลยเว้ย ลูกกำลังสี่อย่างสี่เหตุอย่างมันจะไม่ยากเอีย
บักที่บักจะไม่บักเห็นจังไหน เฮ้ย บักนุ่มน่ะมันคนนี้เป็นไผกันนะมึงหูว่ากูเป็นไผฮะ กูนี่ลูกกำนันลูกกำนันเว้ย เขาผสมสัตว์เขาเกิดมาเห็นนิสัยและพานแบบนี้เมื่อนี้ก็ต้องเจอดีเหรอวะ ไม่เอาดิ
ไปน้องเลย
อย่าเบาเบากัน ให้เขาประกาศว่ายอดทำบุญ วัดโกรกกรากทั้งหมดฟังดีๆซอยกันเด้อ ยอดรวมทั้งหมด ยี่สิบเจ็ดล้าน สี่แสน ห้าหมื่น สองพัน เจ็ดร้อยสี่สิบสามบาทเอาสู้ เจ็ดสี่สามซื้อเอา ยี่สิบเจ็ดล้านสี่แสนห้าหมื่นสองพันเจ็ดร้อยสี่สิบสามบาท
เป็นแต่หลายตัวแต่บัดนี้
ซื้อมาแต่สองเจ็ดหมด
ขอบคุณหลายๆเด้อที่มาซอยฉันกับน้องไว้นะ อย่างที่อายเขามาซอยผู้ชายสองคนตอนนี้แหละค่ะเด้อ
ก็เป็นหยังดอกว่าสิมาวัดก็เลยเขามาเห็น
ว่าแต่อายพากันมาแต่ใส่คือบ่เคยเห็นหน้าเห็นตาจักเทื่อแล้วอายอยู่บ้านใดพากันซื้อว่าจังใดเด้อจ้า
มาแต่ทางไกลพุ่นละครับผู้สาวอ้ายนี่ชื่อว่าประกาย อันนี้น้องไส้หลาสุบดี
แม่นบ่ครับ ว่าแต่น้องหลาสองคนพากันชื่อว่าหยังแหน่น้อครับ
น้องชื่อว่านุชนาจ้า
ส่วนน้องชื่อว่าอัมพาเป็นน้องสาวของเอื้อยนุชนาถเจ้าจ้า
บ่บ่แม่น อันซื้อซื้อว่าหยังก่อนครับ
ชื่อนุชนาจ้า
น้องน้องนุชนา
อัมพาจ้า
นะครับ
ไม่อย่างไร
น้อง ไปอยุธยามาให้วันนี้ลำไยอะ วันเนี้ยลำไยอะอยุธยาเขตลาดหลุมแก้ว เขตลาดหลุมแก้วอยุธยา
ชื่อไอ้ประกาย
ยุงโคตรเยอะไปอยู่
ไอ้ประกายเป็นผัวเก่าเจ้าไปเข้าไปนุชนาต้องกันเลยน้องนะ
วัดนั้นนะ
แม่นอีหลีติ
ชื่ออะไร
งานวัดงานประจำปีสามวัด
ไอ้ประกายแพ้อีหลีติ
แม่ละนุชนา
ไอ้ประกายแพ้ ไอ้หูบอนุชนา ฝันเห็นอายอยู่เสมอเสมอ คือใจหน้าถามว่าอายผู้เดียวอายหูบ่
อันเอกตามมาดูจะถามมันก็มาพักกันนะน้อง
อำภา หมายความว่าจะไหนเลยเอ้ย
แม่ครับ
นี่ไอ้ประกาศเพชรผู้ชายในฝันของเอ้ยที่เอ้ยฝันเห็นซุมื้อนั่นนะ แสดงว่าเรื่องที่เอ้ยบอกมาทั้งหมดเป็นเรื่องจริงอีหลีบ่เดี๋ยวนี้เอ้ย อีหลีอำภา
แม่แล้วน้องลาอันนี้เดียดมันมีผัวเก่าเจ้าเจ้าคนใดวันนี้บ่แม่ อามา แสดงว่า อามาคือเมียเก่าของไอ้อีหลีแม่นบ่เฮ้ย
ไปสู่เก่านั่นอีหลีว่าอ้าย
อีตุ้งชะโนด
คุณชนะ
เราผู้ชายไปเห็นยังอยู่ในวัดจังสิ
เฮ็ด
บ่อายคนบอก
เฮ็ดหยังก็ว่าเฮ็ด
อัปปาทานาอัปปานาลา
คนหลายๆนี่นะ
เห็นมึงเป็นผู้หญิงโมเมนต์กับเธออีสานรับเพื่อนเนี่ยมึงจะมาตบผู้ชายรวยๆในห้องน้ำห้องในอยู่
เอา
มึงให้เกียรติบ้างบ่แม่นยีรักบ่แม่นยีรีบ่แม่นอุรัสยา
เอ้ยเว้าหยังเจ้าก็ย่านข่อยอยากอายได้เป็นหยัง
แต่มึงจะว่าอย่างว่าผู้ชายมาตบอยู่เนี่ย
โจกอยู่ไสก็ว่าได้โจกอยู่แหม
อ๋อ
บอกความจริงกับน้อง
จับมือซื่อๆข่อยสิบอกให้ฟัง
เป็น
บอกมา
อย่าเฝ้าให้อย่าเฝ้าด่า
ให้ก็
เนี่ยไอ้ประกายเพชรผู้ชายในฝันของข่อยนะแม่เอ้ย
เอานี่บอกเธอมึงจมปากจมคว้าน่ะยายโต
แม่ล่ะลูก
อีหลีดิ อุ้ยนี่นี่ประกายเพชร
แม่ล่ะเอ้ย
เอี่ยเสียแล้ว ไปเลยไปบอก
ไปเอาจังซี่ถ้าไอเดชไอประกายเมื่อบ้านเฮาไปยืนยันกับพี่พลอยแม่ว่าสิ่งที่เอ่ยว่าเป็นเรื่องจริงไป
เออ
ดีคือกันล่ะเนาะไอ้โกเมื่อเฮือนเฮาเนาะ
แม่พาผู้ชายไปเนี่ยสิต้มน้ำท่อมใส่ไก่ให้กิน
แม่ผมเอ้ย ใส่
กันชา
ไปบ่ ได้ยินแต่เสียง ไม่อยู่ไม่อยู่
เดือนเดือน เดือนบ่แจ้ง บ่มีแสงที่สว่าง มืดคือทางหากอาย ในใจน้องสองบ่มี และจังในในชาตินี้ อายนั้นหาแต่เธอหลาย สาธุเด้อ ชาติมา ให้มีใจ หากพี่ชาย แด่เด้อ น้อง
ขอบคุณ
ใจเราเอ๋ยเขาไม่เคยใจ ไปถ่ายรอบแรกเราไปถ่ายรอบแรก ไม่เคยแม้แต่ในความเพ้อ สายตา อายบ่เคยหาเจอรู้ตัวเสมอและเธอและเขา เลี้ยวหาจอดมองที่ใดก็ได้บ่ได้จากอย่างเธอว่าอายคือได้แค่ฝันแต่กี่นั้นคือสมองที่เขาไม่เป็นเขาคือความใจไปแค่ว่าได้แม่บ่มีพลังบ่คันใจให้ที่ความจริงคือดีคือเจ้าบอกหา ไม่เคยอยู่ในทางสายตา การมาเจ็บที่คืออายจากเด้ จากเห็นแล้วใดจนถึงวันตายจึงจะต้องลา เจ้า ขอให้อายตั้งใจ หาไว้ หาคนอื่นเด้อ ไม่เลยอายว่าเคยลืมเธอ มันคงเสมอรักเธอไม่เคยเปลี่ยนใจ
ตอนมาตอนแรกอะเจอนี่ด้วย วุฒิสราวุธเสียงวาน ไก่ทางกระ
ขอเก็บไว้ที่สุดในใจเก็บไว้เป็นหนึ่งคือในสติว่ามีใดแน่นอนสาธุก่อนข้าไทยมีจริงมีคนลงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยที่ใจไว้ตรงกันกับพี่แน่สิ่งความทำอย่านำมา เจ้าหายได้บอก ขอให้อายเป็นผู้ครองสายตา เธอให้หันมา หากอายไว้ก็เป็นผู้ครองของเธอ กราบวิงวอนเทพไทยเทวา ภาวนาขอให้เราได้เจอสายแน่นขอให้อายและเธอ ฮักกันเด้อฮักกันชั่วฟ้า ขอบคุณพี่ธิดานะครับ ใจมันรักโล บ้านไปเขาหายหาแต่เจ้า ละลาย บ่ลืมได้เลย ใจเอ๋ยจะถึงวันนั้น ที่แน่นเจ้าบ่ได้ชาตินี้เป็นไปบ่ได้ ถ้าบอกว่าเจ้าพ่อมีหัวใจพี่ยังว่าจะ ขอให้ฮักเขา ไว้ คือสุขหัวใจ บอกว่า
มาได้แค่ วันหยุดไปถามที่มันได้วันวันงานวัดอะถ้าไม่ตรงกับวันหยุดมาไม่ได้
เย็นลมหนาวต่อแค่แขนยาวให้หง ก็ถือว่าจมสมกับเหตุกินโตลมหนาวทำใจทุกใจความเงินให้เรียนถูกใจสาวน้ำกินเหล้าขาวซุ้มผู้เอาแต่หน้าเวทีอย่าพาพี่นี้บ่มีไอเป็นผู้นำไปฟังหมอลำน้องเธอนำแต่ไอ้บ่มีพระเอกคำน้องส่งแต่ป้อนใจอ่อนใจดีนั่งหน้าเวทีบ่มีไอใจห้องเงาเงา ลูกขาขาวผมยาวๆเอาทีไปลงมนต์เพลงสตริงลืมทางกลับมาบ้านเฮาฝากคำรักบอนฝากลำตอนมาใส่ลำหนาวน้องคอยอายุบ้านเฮาหอดผู้บ่าวทางฟังลาวน้องคอยอายุบ้านเฮาหอดผู้บ่าวเมืองลาวฟัง ลาว ขอบคุณรางวัลน้ำใจจากทุกคนทุกท่าน ขอบคุณเรือน้ำแสงจันทร์พระรามสองด้วยนะคะ ออกพรรษาบอกว่าสิมาขอ ได้แต่รอรอรอจนเลยผ่าน พอลูกโทรหาก็บ่ค่อยมีสัญญาณทรมานหัวใจให้ บอกว่าฮักฮักจังสี่จังสัน หยอกกับหวานเพราะปานน้ำตาลต้ม หมดแต่อายอยากให้ชายว่างอารมณ์สร้างประสงค์สัญญาว่าฮักกัน ค่ำคืนนี้บนเวทีมันเงียบเหงา หรือว่าเราคิดไปเองจนใจหวั่น อยู่บนเวทีมันแสนทรมานใจสถานที่เป็นมาน้ำตา ริน ได้ยินแต่คำเพิ่นเว้าได้ยินแต่คำเพิ่นเว้าว่าเขาคนนั้นไปใหม่ที่มาใส่คนที่ว่าแท้แท้ที่ดีถือว่าแซ่บปัดคนเรากันที่ใจของไอ้ดอกน้ำพัดดอกไม้ของน้องมานอนคืน มานอน ยืนลงกุมใจเจ้า อย่าน้ำตาเฮามันไหลย้อยมา อยู่บนเวทีแห่งนี้น้ำตาพังน้ำตาริน เส้นใจไหมโค โดน รักเขาใจ เห็นเป็นสองตา ปล่อยตาน้อง เราสองคนอยู่บนเวทีเพียงน้ำตาร่วงหล่นหรือว่าเรามันจนจนจึงไม่มี สีสีว่าสุขีเด้อ สีสีว่าสุขีเด้อ ที่ใจกันมันแก่นบ่ว่าแม่แม่บ่ได้บ่ได้ บ่ได้บ่ได้บ่ได้คนไทยบ่แม่นเขาบ่ว่าเศร้าแต่บ่ได้แค่พอนั้นตามบ่ได้บ่พอแก้มในใจยิ้มแย้มอยู่เทิง อยู่เทิง ขอบคุณคุณแม่คนสวยด้วยนะคะ ยืนลงใจเจ้า อย่าน้ำตามันไหลย้อยมา อยู่บนเวทีแห่งนี้น้ำตาพังน้ำตาริน เพื่อนใจไหมโค โดน รักเขาใจ เห็นเป็นสองตา ปล่อยตาน้ำตา เราสองคนอยู่บนเวทีเพียงน้ำตาร่วงหล่นหรือว่าเรามันจนจนจึงไม่มี สีสีว่าสุขีเด้อสีสีว่าสุขีเด้อ ใจกันมันกันบ่ว่าแม่แม่บ่ได้บ่ได้ บ่ ขอบคุณคุณตัวเล็กเมืองสุพรรณด้วยนะคะ
ขอบคุณ ขอบคุณเอหัวโผล่ไปมาไม่คนบริเวณ ไม่จริงไม่จริงไม่เที่ยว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 ว่าคนรักจริงหากคนรักจริงที่อยากมาอยากเรียนแล้วรอที่จับแน่นอนก็ไม่เอาไม่เอาหากผู้อยากได้แต่จังหวะก็ไม่เอาไม่เอาที่จังก็ไม่เอา